นี่มันรถหรือยานอวกาศ? Mitsubishi SUV ดีไซน์หลุดโลก คือประโยคที่ทุกคนต่างพูดออกมาพร้อมกันทันทีเมื่อได้เห็นรถคันนี้ ความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ความตื่นเต้น แต่คือความประหลาดใจผสมความทึ่งว่าเทคโนโลยีการออกแบบของมนุษย์ได้ก้าวล้ำไปไกลขนาดนี้แล้วจริง ๆ หรือไม่ว่าจะมองมุมไหนรถคันนี้ก็เต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งอนาคต เส้นสายของตัวถังดูคมเข้มราวกับถูกตัดด้วยแสงเลเซอร์จากดาวดวงอื่น พื้นผิวสีเทาด้านที่เนียนสนิทให้ความรู้สึกหรูหราแต่ก็ซ่อนความดุดันอยู่ภายใน ด้านหน้ารถคือสิ่งที่สะกดทุกสายตา กระจังหน้าสีดำเงาถูกดีไซน์ให้ดูเหมือนปากของสัตว์นักล่าในโลกไซไฟ ไฟหน้าเลดแบบแนวนอนบางเฉียบดูคล้ายกับดวงตาอันแหลมคมที่กำลังเพ่งมองเป้าหมาย ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีเหลี่ยมมุมล้ำยุค พร้อมเส้นพับที่เน้นความสปอร์ตและพละกำลัง ด้านล่างเป็นกันชนหน้าขนาดใหญ่พร้อมช่องรับอากาศที่เสริมความล้ำอย่างมีระดับ ไฟ DRL ที่เรียวยาวตัดขอบฝากระโปรงทำให้ด้านหน้าทั้งหมดเหมือนฉากหนึ่งในหนังไซไฟจากอนาคต มองจากด้านข้างจะยิ่งเห็นความอลังการขององค์การออกแบบ ซุ้มล้อถูกขยายให้ใหญ่ขึ้นอย่างชัดเจนเพื่อรองรับล้อแม็กสีดำเงาขนาดใหญ่ที่มีลวดลายพิเศษเฉพาะรถรุ่นนี้ ขอบล่างของประตูทั้งสองฝั่งถูกเสริมด้วยเส้นโครเมียมแบบด้านที่ไม่สะท้อนแสงมากเกินไป เพิ่มความกลมกลืนกับผิวตัวถังสีเทาเข้ม เส้นสายลำตัวรถไม่เพียงแต่สวยงามแต่ยังช่วยให้อากาศไหลเวียนได้ดีขึ้น ลดแรงต้านในขณะขับขี่และช่วยเพิ่มเสถียรภาพบนความเร็วสูง ด้านท้ายรถถูกออกแบบให้ดูเรียบแต่ไม่ธรรมดา ไฟท้ายเลดที่พาดยาวเชื่อมกันทั้งสองฝั่งดูเหมือนแถบพลังงานจากภาพยนตร์ไซไฟ กันชนหลังขนาดใหญ่และท่อไอเสียคู่แบบซ่อนฝังให้ความรู้สึกกว่าแรงม้าใต้ฝากระโปรงหลังพร้อมระเบิดพลังได้ทุกเมื่อ สปอยเลอร์หลังถูกดีไซน์ให้กลืนไปกับเส้นหลังคา ช่วยเพิ่มแรงกดขณะขับขี่ความเร็วสูงโดยไม่ทำให้เสียความงามของเส้นสายด้านท้าย เมื่อเปิดประตูเข้าไปสู่ภายในรถ ความรู้สึกเหมือนยืนอยู่ในห้องนักบินของยานแม่ก็จะถาโถมเข้ามาทันที หน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่รองรับทุกการควบคุมผ่านปลายนิ้ว ทั้งระบบปรับอากาศ ระบบนำทาง ระบบเสียง และการตั้งค่ารถทั้งหมด ระบบอินโฟเทนเมนต์เชื่อมต่อกับมือถือได้แบบไร้สายและรองรับการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย เบาะหนังแท้ทรงสปอร์ตสามารถปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมฟังก์ชันจดจำท่าทางผู้ขับขี่ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบอุ่นและแสงไฟล้อมวงแบบแอมเบียนไลท์ช่วยสร้างบรรยากาศหรูหราในยามค่ำคืน ภายในยังโดดเด่นด้วยระบบเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์ระดับโลก ให้คุณภาพเสียงคมชัดเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตฮอลล์ ระบบตัดเสียงรบกวนจากภายนอกทำงานร่วมกับฉนวนกันเสียงหลายชั้น ทำให้ทุกการเดินทางเงียบสงบเหมือนล่องลอยอยู่ในอวกาศ สำหรับมาตรวัดความเร็วและพลังงานเป็นจอดิจิทัลแบบ Full HD ที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบและแสดงข้อมูลการขับขี่ได้แบบเรียลไทม์ ขุมพลังของรถคันนี้คือหัวใจสำคัญที่ทำให้มันกลายเป็นยานยนต์แห่งอนาคต เครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบที่สามารถให้แรงบิดมหาศาลตั้งแต่รอบต่ำผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงที่